ตาเว้าให้พี่น้องเพิ่นฟังเนี่ยเกิดพี่น้องเพิ่นยี่ยักยี่ยอนอยู่ที่เลี้ยงควายดีบ่เลี้ยงควายดีนี่มันดีบ่ดีแนวใดบอกเพิ่นฟังเนี่ย
<laughs> เลี้ยง
มันดีแนวใดตาบอกพี่น้องเพิ่นฟังเนี่ย
มันดีเลี้ยงตอนเราบ่มีการมีงานเฮ็ดเราก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปนำเรื่อยๆนั่นล่ะ
อ๋อเฮาบ่มีหยังเฮ็ดเฮาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ พ้อกันอีกแล้วครับ ใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะล่ะครับ เลาะถ่ายควายคอกบ้านๆนะพี่น้อง เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องหันมาเลี้ยงควายหลายขึ้นเนาะครับเนาะ นอกจากจะสร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ถือว่าช่วยกันอนุรักษ์นั่นแหละพี่น้อง ให้รุ่นลูกรุ่นหลานผู้เกิดใหม่รุ่นได้เห็นควายพี่น้องดีกว่าที่เห็นอยู่ในรูปนะครับ คลิปนี้สิพาพี่น้องเข้าไปสอบถาม ตู้เหลิมพี่น้องเพิ่นเลี้ยงควายครับมีแต่ตัวอ้วน เพิ่นได้ให้อาหารข้นบ่หรือให้แต่หญ้ากับเฟียงพี่น้อง ไปสอบถามเบิ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าว อันชื่อจังได๋คือครับ
ชื่อว่าพ่อเหลิม
ชื่อพ่อเหลิมพี่น้องบ้านเฮาบ้านหยังครับ
บ้านโนนภูดิน
บ้านโนนภูดินตำบล
ตำบลโซ่
อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬเนาะครับเนาะ
ครับ
เราเลี้ยงควายมีแต่ตัวงามพี่น้องกุลุนกิลินอยู่ใหญ่พร้อม ก็ขี่รถสิไปให้พี่น้องไปฟาร์มควายเจ้าของล่ะเห็นเราเลี้ยงอยู่ตาเลี้ยงอยู่ห้องแล้วนี่เนาะมันเป็นห้องบ่
ครับห้อง
เป็นห้องยามหน้าฝนมาน้ำก็ท่วมเลยเนาะ
น้ำท่วม
ยาม แล้งมามันก็บก
บก
หญ้าก็เกิดอยู่แถวนี้
เกิดนี่แหละ
บ่ไปไส
บ่ครับ
อยู่แถวนี้แหละติ
ครับ
จนน้ำมาค่อยเอาเข้าบ้านบ่
บ่เข้าบ้านไป <laughs> ทุ่งนาเลย
โอ้ไว้เนี่ยไว้ทุ่งนาเนี่ย
ทุ่งนานี่แหละ
ครับมาเบิ่งควายเราพี่น้องแต่ละตัวเอาตัวดีไปได้มากในตานี่ตัวนี้เอาตัวน้อยนี่ก่อนตานี่
ตัวนี้ลูกตัวนั้นตัว
แต่ตัวใดคือ
ลูก
ลูกเมียพุ่นบ่
แม่เพิ่น
ครับเดี๋ยวค่อยสิไปเบิ่งเมีย ได้จักเดือนละตานี่
หอยมัน6-7 เดือนนี่บ่
6-7 เดือนมาออกน้ำเฮานี่บ่
ออกนะหอยตัว
โอ้
ยาบ่เป็นหยัง
บ่ย่านกล้องเลยเพิ่นนี่ ตัวผู้หรือตัวเมียล่ะตา
ตัวผู้
โอ้ตัวผู้6-7 เดือนเนาะ อีกเรื่องอีกจังหน่อยก็ได้อัน ก็เป็นเงินเป็นทองตอนคันบ่จงไว้
<laughs>
เนาะเอาแป๊บเบิ่งแม่นี่ไปได้บ้างในตานี่
แม่นี่ซื้อมาใหม่
โดนมาได้แล้วครับซื้อมานี่
ได้มาใหม่3 เดือน4 เดือนบ่
3-4 เดือนเพิ่นก็สิขวบกว่าหน่อยนึงนี่เนาะ
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละบ่ต้องไปใส่ดอก
โอ้ สูงประมาณ125ไปใกล้ได้บ่เลยตา
ได้
ไปวัดให้เพิ่นเนี่ยให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ยพามาเบิ่งควายคอกบ้านพี่น้องเอ้ย กล้วยหน้าเพิ่น
เดี๋ยวบ่ต้องไปบ่ต้องไปอยู่นี่ละอีลานะ
ตู้เหลิมโอ้เหยียบเจียวไว้ก่อน ยศลูกยศ
อยู่นี่เบิ่งไปยังเบิ่งเนี่ยเบิ่งไม้เนี่ยเบิ่งไม้นี่
สูง125ตา125พอดีเลย ซื้อว่างไรตาเพิ่นนี่
โอ้ยซื้อมาใหม่ซื้ออีนาง
ซื้ออีนั่งกันแล้วเลยเอาไม่เด้ออย่าลืมไม่ ไว้ประมาณนั้นละ
มาใกล้ๆไม่
หนาดีเนาะ
<laughs> น่าดี
สูง125เท่าไรตาตัวนี้
มา33,000
ตอนมาหนึ่ง 33,000ตัวนี้ก็ตกไปประมาณ40,000กว่า
ครับ
ซื้อ
40,000นี่แหละ
40,000ได้เด้ตามันหนาดีเนาะ
บ่ไปยังบ่ไปยัง
มันหนา ยศลูกยศได้เบิ่งตัวแม่พุ่นเอายางจังหน่อย ของตาเลี้ยงมาถึง2 ปีไปเฮือนควายนี่คือเริ่มเลี้ยงมานี่
ไม่2 ปีกว่าเลยตัว
2 ปีกว่าเด้เนาะ
ราคาเข้ามาหาเนี่ย
ไอ้เฮาได้ขายจักตัวแล้วตา
ขายตัวเดียว
ตัวหนึง
ตัวแม่มันลูกมันตายน่ะ
โอ้มันมีลูกตัวหนึงตายมันผองเชือกกันเนาะ
ของเสี่ยวไต
ตัวนั้นก็บ่แม่นได้เงินหมื่นอยู่ตัวไอ้ลูกเพิ่นน่ะ
ห่วยเขาไปซื้อ17,000พุ่นเนาะ
แต่ว่าหังบ่ขายตอนนั้น
<laughs> เมื่อเสาร์มาผูกเมื่อเลี้ยงมาผูกก็ไต
บัดยามมื้อเช้ามาเพิ่นมา ของเชือก คนไปงานร่วมงานเนาะ
นี่
บัดนี้แม่เพิ่นขายเท่าใดตัวนั้น
ใช่
แม่ตัวที่ว่าลูกเพิ่นตายน่ะ
ขาย 57,000ตัว
57,000ตั้งแต่แม่เพิ่นน่ะ
แต่แม่
มีท้องบ่ตอนนั้น แม่เพิ่นน่ะ
บ่
บ่มี57,000เนาะ มาเบิ่งแม่ลูกตัวนี้หน่อยพี่น้องนี่เอาไปใกล้ๆเพิ่นจังหน่อย วัดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งโอ้หญ้าแม่เนาะตาเนาะงามเนาะนี่เนาะ ปีที่แล้วมันแห้งจังซี่บ่คือแถวนี้คือ
ปี
แห้งคือกันจังซี่แหละที่ครับ
ทุกปี
เบิ่งหม่องเลี้ยงพี่น้อง เดือนเมษานี่ก็หญ้ายังเขียวกุ๊บอยู่
กินยาได้บ่เป็นหยังดอก ไปมาเล่นน้ำ
กกหางเนาะ
นี่ เอา
135พี่น้องตัวนี้ ของหน้าเพื่อนประมาณ135เพิ่นนี่มีทองทั้งไหนไปก็ฮึ
ใส่
เนี่ยเพิ่นนี่
มีอะไรดิ
ทั้งไหนอะพ่อเพิ่น หน้าเพื่อนเอาทั้งไหนมาใส่
พอมัน บ้านใส่งามอีก บ้านใส่งามพอมัน
ของตู้ถนัดบ่
สนัด
โอ้ที่ว่าเราทับทีละพันนั่นทีละ500นั่นแม่นบ่
แต่ละ500แต่ละพัน
กล้วยใหญ่เล่านั่นเนาะ ตัวใหญ่ได้ตัวนั้นเนาะตัวพ่อพันธุ์น่ะเนาะ แล้วมาเบิ่งอีกตัวนึงอีกบัดนี้ ตัวนี้ซื้อหลายในก็ตาตอนซื้อมานี่เพิ่นนี่
ตัวนี้ซื้อ63,000
63,000กับลูก
ลูกบ่ทำ
ตอนนั้นเพิ่นมีท้องบ่
มีทอง
โอ้ซื้อแม่ม่านมา
ซื้อแม่มันมาจากตะบัวเพิ่นนี่เนี่ย
อันนี้ก็ครับ
มาจากตะบัวเพิ่นนี่ตัวนี้
โอ้ตัวนี้มาจากท่าบัว
ไปเห็นอยู่บ้านเลยปะไปซื้อก็น่าวะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปซื้อมาไว้แต่ใส่เบิ่งมันก็จะงามอยู่สินี่
ครับครับครับ
บ่ไปยังดอกบ่ไปยังดอก
โอ้ หนาดีเนาะ หนาแล้วก็
มีลูกพอก
อ่างไงเพิ่นนี่ได้ลูกข้างในอีกบัดมีทอง
ลูก มันไปสมประคาดนะ
พันธุ์ใดละหูน้ำเพิ่นบ่
จัก
เป็นควายงามบ่
ว่างามว่าซั่น
ทับตัวหรือว่าทับหลอดน่ะ
ทับหลอด
ทับผสมเทียมนี่บ่ทับหลอด
ผสมเทียม
โอ้ไล่หน่วยหลายซ้ำได้ล่ะครับ
หมายเอามาที่แรกว่า1,500ว่าซั่นแกไปเสิงจ้างรถเขาอีกต่างหากเด้
โอ้ขนไป
เออ
ผสม
เออ
ทับโต
ทับตัว
โอ้นวันทับหลอด1,500ที่ขนไปหาเขานั่นอยู่อำเภอปากคาดพุ่นที่ครับ
อำเภอปากคาด
โอ้ร้านผู้ใดเนาะของปลาดบ่ เอาวัดว่าเด็กพี่น้องคนเบิ่งในตาสูงส่ำใด อันซุ่มนี่เพิ่นบ่แพงบ่บัวแถวนี้
บัวแล้ว
เห็นบัวบ่พี่น้องนี่มันเป็นบัวหมากบัวหยังนี่บ่คือตา
บ่แพงดอกบัวหมากบัวโป่งเดี๋ยวบ่ต้องไปอีหล่าบ่ต้องไปมานี่ก่อนดูแรกความสูงมึงก็ดู
เขากล้องก่อนลูกเขากล้องก่อน
มังกร เห็นหน้าพี่เป็นหน้ามานี่ก่อน
โอ้หนาเลยของตานี่เจือบ
นี่ นี่นี่
142บวกพี่น้องนี่ เราบ่ได้ให้อาหารคนอาหารหยังบ่มีแต่หญ้ากับเฟี้ยงนี่บ่ตา
หญ้าเกี่ยวหญ้ากินมื้อเช้าสองรถ
โอ้หมดนี่ทั้งหมดนี่แม่นบ่ครับ
มื้อละเนี่ย
หรือตัวเดียวนี่
ทั้งเบิดหมู่นี่แหละ
สองรถอันอีแตกรถซาเล้งตานั่นบ่
ซาเล้งนั่น
ไปเกี่ยวทางไหนตาบัดนี้
เกี่ยวน้ำบ้านนี่ล่ะมา
โอ้บ้านเฮา
ก็หญ้าปลูกอยู่นี่
โอ้หญ้าปลูก
หญ้าปลูกก็ความ
นี่พี่น้องมันเลี้ยงควายเพิ่นปลูกหญ้าพร้อมเด้ครับ
รถหนึ่ง
นอกจากมาปล่อยเลี้ยงแล้วก็ ปลูกหญ้าให้พร้อมเนาะหญ้าแพงกุลาบ่หึหญ้าเป็นเขี้ยเป็นเขี้ยนี่แม่นบ่
เอโกล่าแหละ
ถ้าเพื่อนบอกให้ฟังอยู่ตัวนี้มาดนไปได้มาอยู่นำเฮาตัวเมื่อกี้นี่
ห่วย ตัวเมียมัน2 ปีกว่าๆนี่ตัว
2 ปีตั้งแต่แรกๆพุ่นแม่นบ่ โอ้มีท้องทับแล้วแต่ลูกเพิ่นไปไสบัดนี้
ลูกบ่ทันมีจักเทื่อปานนี้
ห้วยสร้างว่าแท้
อาจจะได้ลูกนี่นี่
มาอยู่นำเฮา2 ปีนี่มันเป็นนำหยังคือตา
จัก
โอ้
เชิงก็ขี้คร้านเชิงแล้วหลายเที่ยวแล้ว เอาไปมาเชิงจึงติดแบบนี้บุ
<laughs> เรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงบ่ติดจักเที่ย โอ้หัวแต่มาติดบ่อยู่2 ปี
เออ
เพิ่นทดสอบใจ เพิ่นเลี้ยงบ่โอ้หญ้าเคี้ยเนาะนี่เนาะ หญ้าเคี้ยหญ้าเนี่ยหญ้าหยังเนี่ยคือตานี่
หญ้า ป้อง
ครับ หญ้าป้องเนี่ยเขาหั่นหญ้าป้องมันก็กินดีเนาะ มันก็คุ้นคนดีเนาะควายตาเนาะ จังน้อยก็จะเอาเข้าคอกแต่ซะนี่
บ่ว่าจะปล่อยกินตัวละ5 โมงเข้าคอก อาจจะปล่อยมาวันนึงนี่ไหม
โอ้ ว่าแต่ปล่อยให้เพิ่นมาออกกำลังกาย เพราะน่ะนี่ก็กินหญ้ากินเกี่ยว
ย่างไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆนี่แหละ
เฟี้ยง มาก็มาให้เพิ่นย่างจังซี่5 โมงก็เอาลงน้ำก่อนเข้าคอกบ่ตา
ลงน้ำก็เข้าคอก
ครับครับครับ ตาเว้าให้พี่น้องเพิ่นฟังเนี่ยเกิดพี่น้องเพิ่นยี่ยักยี่ย้อนอยู่ที่เลี้ยงควายดีบ่เลี้ยงควายดีนี่มันดีบ่ดีแนวใดบอกเพิ่นฟังเนี่ย
<laughs> เลี้ยง
มันดีแนวใดตาบอกพี่น้องเพิ่นฟังเนี่ย
มันดีเลี้ยงตอนเฮาบ่มีการมีงานเฮ็ดเฮาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปนำเรื่อยๆนั่นล่ะ
อ๋อเฮาบ่มีหยังเฮ็ดเฮาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ โอ้หนาตันดีวันนี้140บวก142บวก มีตัวสิปล่อยอยู่บ่ล่ะตานี่
ฮะ
มีตัวสิปล่อยอยู่บ่นี่
บ่
บ่มี
บ่มี
โอ้เอา คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละพี่น้องผมก็พ่อใหญ่เลิศเด้เนาะ พ่อใหญ่หยังก็ผมลืมซื้อเร็วๆ
บ่อย่าลืม
พ่อใหญ่เลิศ
เพิ่นหั่นล่ะ
<laughs> เอาลามาจากพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีนะครับเด้อตาสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดี